รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม แถลงรวบเครือข่ายค้ายาบ้า ยึดของกลางยาบ้ากว่า สามหมื่น เม็ดค่ะ พลตำรวจตรีอัครเดช พิมลศรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม พร้อมด้วยพลตำรวจตรีรณกรฤทธิรงค์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมแถลงผลการจับกุม นางสาวราตรีวงศรีสุขอายุ สามสิบห้า ปี และนายเจริญศักดิ์คุณสุด อายุ สามสิบหก ปี พร้อมตรวจยึดของกลางยาบ้ากว่า สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเก้า เม็ด ไอซ์ สามถุง น้ำหนักรวม แปดสิบห้าจุดสี่ กรัม อาวุธปืนไทยสั้นประดิษฐ์จำนวน สอง กระบอก เครื่องกระสุนขนาด จุดสามแปด จำนวน ยี่สิบ นัด โทรศัพท์มือถือ สอง เครื่อง รถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว หนึ่ง คัน รถกระบะฟอร์ดสีขาว หนึ่ง คัน รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน สาม คัน และสมุดบัญชีธนาคาร สี่ เล่มการจับกุมดังกล่าวสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่จึงมีการวางแผนจับกุมก่อนจะสามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดทั้งสองคนได้บริเวณริมถนนหมายเลข สองศูนย์สี่เก้า เส้นทางระหว่างอำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีกับอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ พื้นที่ตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ เก้านาฬิกาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกับพวกหลบหนีพยายามจำหน่ายยาเสพติด และมียาเสพติดในครอบครองเพื่อจำหน่ายมีอาวุธปืน และเครื่องกระสุนในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้ภายหลังจับกุมเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้กระทำผิดทั้งสองคนส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรม่วง สามสิบ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งตอนนี้เราได้ข้อมูล ผู้ต้องหาที่ที่ได้มาพอสมควรแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมขออนุญาต จะไม่จะจะไม่นำ
ดูจากน้ำแข็งนะน้ำแข็งเนี่ย
ไอ
สัตว์หยิบมาดูนะครับ เนี่ยเขาเรียกน้ำแข็งนะ
อย่าให้
เป็น